มาพ้อกระเทียมป่าพี่น้อง เก็บเอาจักหน่อยกันจ้ะ กระเทียมป่า เก็บเอาไปกินจักหน่อยกัน ต้นบ่อวบคือหม่องป้ายุไปเก็บจ้ะแต่ว่ามาพ้อนะพี่น้องมาพ้อโดยบังเอิญก็เลยสิเอา กำนะจ้ะ อ่อนๆอยู่ใบเขาจ้ะ เอาใบไม้ออก ลำต้นขาวจั๊วะ ตื่นจักรยานพี่น้องเอ้ย จักรยาน ส่ำนี้พอแล้วจ้ะพี่น้อง พอกินแล้วเนาะจ้ะ พอแล้วส่ำ ลำต้นขาวจั๊วอ่อนๆอยู่จ้ะพี่น้องนี่ ยังบ่ทันได้ออกดอกออกแน่อยู่แต่ว่านี่ดอกยังนั่นอยู่ นี่ใบก็ยังอ่อนๆอยู่จ้ะกินได้อยู่ มาพ้อด้วยบังเอิญบ่หลายดอกพี่น้องแต่ว่า งามงามเขียวอ่อนบัวรัวอยู่ ใบไม้คือเปิดเคลียร์ใบไม้ออกนี่ลำต้นขาวจั๊วะ นี่มีเดินเดียวนี่แหละจ้ะ ป่าใหม่กำลังเขียว อันร่มรื่นค่ะพี่น้องหน้าร้อนเข้ามาในป่านี่โอ้ยร่มรื่นคือหยังนี่ค่ะพี่น้อง ไปจ้าพี่น้องไปเก็บผัก มานำกันดีจ้าพี่น้อง FC สุขุสุคน มาเด้อพี่น้อง FC เก็บ ผักบุ้งฝรั่งนำกัน มาเก็บผักบุ้งก่อนนี่แม่พี่น้องเอ้ย เก็บเลย กำลังขึ้นกัน นี่นี่ กำลังสิขึ้นกันมา ตุมุติมิอยู่ สีชมพูสวยนะพี่น้อง เบิ่งคนพี่น้องเอ้ย ตุมุติมิอยู่ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อเก็บ ผักบุ้งฝรั่งนำกัน ลำอวบๆใหญ่ๆจ้ะ มาเด้อพี่น้อง กำลังพอกินแซ่บๆเลยจ้ะ หน่อนางดินก็มีพี่น้องเอ้ย กำลังขึ้นก็มีจ้ะ นี่มาเก็บผักบุ้งฝรั่งหม่องเคยเก็บแล้วจ้ะ มื้อนี้มันมาเก็บอีกนะ เอาเก็บ ไปกินก่อนเขาสิแก่จ้ะพี่น้อง เพราะว่า ถ้าเขาแก่นี่เขาก็สิเปรี้ยวอย่างคักเลยนะ ก็ขึ้นเป็นแหนงอันจะเหมือนคือแหนงหน่อไม้นะพี่น้อง จังสิโอ้เก็บกระมวลเลยค่ะพี่น้อง คือแหนงหน่อไม้เนาะจ้ะ หน่อไม้ฝรั่งนี่ก็จังซี่แหละค่ะพี่น้องเนี่ยคล้ายๆกันเลยจ้ะ หน่อไม้ฝรั่งอัน แต่ว่าเขาเจ้าสิขุดเอาอยู่ในป่าต้นนี้ ซื้อปลึบอยู่หั่น นั่นน่ะ โอ้หมูป่าจะเป็นหลายพี่น้องเลยตื่นหมูป่า ตื่นหมูป่าไปสองสุดแล้ว แต่สวดสวดอยู่ หมูป่าหม่องนี้ลูกดกดก เมื่อกี้อันตัวเดียว พออัน ตื่นหมู่แรกนั่นลูกแล่นนำก้นกันยาวกันมาสายลายอยู่จ้ะพี่น้อง โอ้ อวบ โอ้ยน้ำพี่น้องเอ้ยน้ำ ปาดกอนี่ แม่นบ่จ้ะน้องเอ้ย นี่ คืออันกันกับ หน่อไม้ฝรั่งเลย เห็นบ่จ๊ะ ออกนั่งขึ้นนอนางดิน โอ้ สีชมพูงามเนาะ หมูป่าพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตื่นหลายเทียเลย ตื่นหมูป่า ใส่สิตื่นลุงจอดเลย ไปน้ำก้นกันไล่ๆไปแล้วโอ้โหพี่น้อง มันน่ะ ไล่ๆไปแล้วคุณ โอ้ฝูงใหญ่เลย สงสัยสิตื่นลุงจอดจะได้บ่พี่น้องเอ้ย ลุงจอดเป็นอันย่างไปฟังกัน เลยไปเบิ่งอันหน่อไม้ฝรั่งห้อง แล้วหมูป่าก็แล่นมาหาแต่ป้าอยู่ไอ้นี่ก็ตื่นตัวค่ะพี่น้องเอ้ย จ้าไปเก็บหน่อไม้ เก็บผักบุ้งฝรั่งต่อจ้ะพี่น้องปาดเบิ่งก่อนนี่พี่น้องเอ้ยคุณแม่ ชาบลาบอยู่นี่ เก็บเลย ตะกร้ากับจักว่าตังอยู่ใส่ดอกพี่น้องเอ้ย ได้อยู่ดอกเนาะนั่นเนาะ เพราะว่ามีดก็อยู่ตะกร้านะจ๊ะ กอเดียวดิพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะ ถ้า จังสีมันก็เก็บมวนนะจ๊ะพี่น้องนะ เห็นกอนี่ตื่นเต้นคักจนหลงว่างตะกร้า ไปใส่บ่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวจังไปนำหา <laughs> จ้ะ พุ่นน่ะสาบลาบอยู่ ดูพี่น้องเอ้ย อันพอดเบิ่งพี่น้องเบิ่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 ง ตาสะออนบ่พี่น้องเก็บเลย นี่เบิ่ง มาเด้อพี่น้อง FC เก็บ ผักบุ้งฝรั่งนำกัน งามมึงเนี่ย เก็บเอาเก็บเอาเลย ตาสะออน ป๊าด กอดี สุดยอดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บมันอีกแล้ว เก็บผักบุ้งฝรั่งมื้อนี้ พ้อแบบเป็นยุ่มเป็นกอนะจ๊ะ พอแล้วนะคะพี่น้องเอ้ย ได้เอาไปกินแล้วเนาะจ้ะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย มายามใดก็ได้อันงามๆ สุดเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ งามๆ ไป อยากไปกินไปตุนไว้นะจ๊ะเนาะ หลายคือเก่า หมานคือเก่าค่ะพี่น้อง โอ้ย พุ้นล่ะ สีชมพู สวยงามน่ากินจ้ะ อ้าว บัดนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ อ่อนซ้อนบ่พี่น้อง <laughs> ผักบุ้งฝรั่งจ้ะ เก็บยังบ่ทันได้หมดดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าพอแล้ว <laughs> จ้ะ ได้เซาซื่อๆ หลายคัก เก็บบ่หวาดบ่ไหวอีกแล้วค่ะพี่น้อง มาเก็บยามใดก็หมานสุดเที่ยวเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง FC หลายเด้อจ้ะเด้อ FC เก่า FC ใหม่ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจมาเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาผักบุ้งฝรั่งไปกินจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอยแหน่เด้อจ้าพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า